สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้ขอเสนออาหารว่างแบบไทยๆโบราณนะคะ มีชื่อเรียกว่าหรุ่ม ท่านผู้ชมคงบางทีจะสับสนระหว่างหรุ่มกับล่าเตียงนะคะ เพราะว่าจะค่อนข้างที่จะเหมือนกัน แต่ว่าหรุ่มเนี่ยจะเป็นการกรอกไข่แล้วก็ใส่ไส้ข้างในส่วนล่าเตียงเนี่ยจะเป็นการโรยเป็นแพไข่นะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อันแรกก็คือเนื้อหมูจะเป็นเนื้อหมูติดมันกับกุ้งชีแฮเนี่ยนะคะ เรามาสับ ผสมกันนะคะ สับหยาบๆก็พอ แล้วก็ต่อมาจะเป็นมันกุ้งที่ได้จากกุ้งมานะคะ มันกุ้งเนี่ยเราไปรวนในกระทะให้สุกก่อน เพราะว่าเราจะกำจัดกลิ่นคาวแล้วกำจัดตัวให้แล้วรวนให้มันแห้งด้วยนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยเดี๋ยวโขลกละเอียดนะคะ จะเอามาผัดกับไส้ มีน้ำตาล มีเกลือ แล้วก็ผักชีเด็ดเป็นใบๆ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเนี่ยซอยนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือไข่เป็ดค่ะ เดี๋ยวก็เราจะมาผัดไส้กันนะคะ ค่ะ เราจะมาเริ่มผัดส่วนผสมในส่วนไส้ก่อนเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปในกระทะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องที่โขลกไว้ รากผักชี กระเทียม พริกไทยนะคะ ผัดนะคะ ให้ จนกว่าจะสุกแล้วก็หอม เราสังเกตคุณผู้ชมสังเกตได้จากจะมีกลิ่นเริ่มหอมสีเริ่มเปลี่ยนเนี่ยคือสุกใช้ได้แล้วนะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้ใส่เนื้อสัตว์ลงไปก็คือหมูกับกุ้งที่เราสับเอาไว้นะคะ พอ เริ่มสุกเดี๋ยวเราจะค่อยปรุงรสนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา ยีก่อนให้หมูไม่เกาะตัวกับกุ้งมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะจับกันเป็นก้อนนะคะ ทีนี้เริ่มใกล้สุกดีเนี่ยก่อนอื่นใส่ มันกุ้งที่เรารวนไว้นะคะ ใส่ลงไปเพื่อนี้เป็นเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็เพิ่มสีลงไปด้วย สีจะเป็นสีส้มนะคะ ดูน่าทานขึ้น ทีนี้นะคะ ปรุงรสด้วย เกลือและน้ำตาลนะคะ รสชาติให้ออกรสเค็มเค็มหวานหวานนะคะ เค็มกับหวานชนๆกัน เพราะว่าไส้นี่เรารสจัดหน่อยได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราตอนเราไปห่อกับไข่เนี่ยไข่มันจะจืดใช่ไหมคะ ไส้ก็มีรสเข้มเข้มข้นขึ้นหน่อยได้ เดี๋ยวสุกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็พักเอาไว้รอให้เย็น แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามากรอกตัวไข่กันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำการกรอกไข่กันนะคะ จากไข่เป็ดเนี่ยนะคะ เราก็ ตีไข่ แต่ว่าไม่ต้องตีฟูนะคะ ตีให้ส่วนผสมมันเข้ากันเฉยๆอะค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยรอ ให้ กระทะร้อนน้ำมัน น้ำมันเนี่ยนะคะ ใช้เอากระดาษเนี่ยนะคะ ชุบ กับตัวน้ำมันเนี่ยทาที่กระทะได้นะคะ แล้วก็ รอให้ ร้อนได้ที่นะคะ ใช้ไฟอ่อนถึงกลางนะคะ กรอกไข่นะคะ เท เทให้ทั่วนะคะ กรอกกลิ้ง กลิ้งไข่ให้ทั่วนะคะ จนดูว่าไข่เนี่ย ถ้ายังเหลวอยู่เนี่ย คือยังไม่สุกนะคะ แต่ว่าพอเริ่มแห้งตัวเนี่ย เดี๋ยวเราจะพลิกกลับอีกหน้าหนึ่งนะคะ ให้เขาสุกทั้งสองหน้าเท่าๆกัน เสร็จแล้วเนี่ยดูนะคะว่าไข่เนี่ยจะเริ่มล่อนออก จากกระทะแล้วเนี่ยแสดงว่าเริ่มสุกดี เราก็ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ อาจจะร้อนหน่อยแต่ก็ กลับด้านนี้เลยค่ะ คือเราทำให้แห้งไข่สุกทั้งสองทั้งสองด้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะยกพักเอาไว้ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาตัดเป็นสี่เหลี่ยม แต่แต่เดี๋ยวเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็สุกทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็เอามาพักไว้นะคะ รอให้เย็น ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวดิฉันจะกรอกไข่ให้หมด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมาดูวิธีการห่อพันเป็นเป็นตัวหรุ่มกันนะคะ ค่ะ หลังจากเรากรอกไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ก็จะมีสองด้าน ด้านหนึ่งที่เป็นด้านเรียบ กับอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านขรุขระเนี่ยเราเอาด้านเรียบเนี่ยไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็ด้านที่เป็นขรุขระเนี่ยไว้ด้านนอก ต่อมาเราจะตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็ สักแผ่นหนึ่งเนี่ยน่าจะได้สักสอง สอง สองอันนะคะ ตัดออกตัดขอบออกนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ตัดครึ่งอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็จะห่อ อย่างที่บอกนะคะ เอาด้านด้านเรียบขึ้นบนนะคะ นี้ไม่มีอะไรก็คือห่อใส่ไส้ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทะลักได้ นี่นะคะ พับ ประกบกัน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ จับเอาไว้ เอาซ่อนปลายเก็บเข้าไปข้างใน สอด เหน็บปลายเข้าไป อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะห่อจนหมดแผ่น แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูการจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หรุ่ม ตอนนี้เราจะมาจัดจานกันนะคะ นี้เราทำเมื่อเสร็จแล้วพับไข่เสร็จแล้วนี่เราอาจจะตกตกแต่งหน้าด้วยใบผักชีนะคะ กับพริกชี้ฟ้าซอยเนี่ยนะคะ วางเรียงแปะลงไปที่บนหน้านะคะ ตอนนี้เราก็จะมา จัดใส่จานนะคะ นี่นะคะ ก็เป็น สามารถเสิร์ฟทานเป็นคำๆได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หรุ่มอาหารไทยโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับ อัตราส่วนเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ที่ food travel dot t v นะคะ วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ